ก็บรรจุอาตมาทั้งพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงและโยมทั้งหลายก็บรรจุในหัวใจของเราทุกท่านทุกคนนะโยม ทิพโอสถเป็นโอสถทิพย์เป็นอาหารทางจิตทางใจ นะอารมณ์ดีใจดี วาจาดีกายดีวาจาดีใจดี โรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องไปห่วงมันหรอกโยม มันมีน้อย เพราะใจเราดี กายเราดีจิตเราดีดีมาจากอะไรดีมาจากภาวนาแล้วก็มองดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บรรจุลงไปในในอาหารทั้งหมด เนี่ยเครื่องสัมมหาสังฆทานทั้งหมด ที่กองอยู่นั่นน่ะบรรจุลงไปใครเอาไปบริโภคก็เหมือนบริโภคโอสถทิพย์นั่นแหละ เหมือนในโอ บริโภคก็เรียกว่าอโรคาปรมาราภา บริโภค ความไม่มีโรคทั้งหลายเนี่ยบริโภคสิ่งเหล่านี้จะไม่มีโรคทั้งหลายเป็นลาภเป็นประเสริฐทุกท่านทุกคนตลอดไปต่อไปตั้งใจรับพรนะ นะ
ที่เราได้รับฟังจบไปเมื่อสักครู่ได้รับความเมตตาสูงยิ่งจากท่านพระครูสมุสุชิน ปริปุณโณ เจ้าวาดวัดธรรมสถิต และลำดับนี้ต่อไปเรียนเชิญตัวแทนของคุณจิรศักดิ์สุภาพบัณฑิตา และก็คุณนวรัตน์สุบัณฑิตาได้น้อมบูชาการเทศน์ตามลำดับ
สาธุ
สาธ
สาธุุ สาธุ
วันนี้วันนี้
สาธุ อนุโมทา
เป็นวันเทศที่เวลาสั้นที่สุดเนาะ ชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะ ก็พอแล้วโยม อาหารอร่อยเนี่ยโยมไม่ต้องกินหมดจานก็ได้ช้อนเดียวก็รู้ว่ารสชาติดีแน่นอน เนาะอ้าวต่อไปตั้งใจรับพรเนาะขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วย ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจยันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอายุโดบรโดทีโรวันนโดปฏิปานโดสุขังสาดาตาเมตาวีสุขังโสอธิกันจติอายุดันตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิปานโด ดีคายุยาสวาโหติยัตถยัตุปปัจจติติ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ดุขโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา ชยสิทธิตนังราปังโสติภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยัสวาสตาวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
สาธ
ุ สำหรับการประกอบพิธีในภาคค่ำคืนนี้ก็เสร็จยิ่งเท่านี้ บัดนี้ให้คณะศิษยานุศิษย์เราพร้อมไหว้พระไปพร้อมกันตามลำดับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สำหรับการประกอบพิธี ในการเปิดแดนสามโลกธาตุวันนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ในวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตตามลำดับ
สาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ สาธุ สาธุ
สำหรับค่ำคืนนี้ท่านใด